สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้นะคะ หรือว่าโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลย ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่ สี่ร้อย สี่ร้อยหกสิบสอง ของน้องแล้วนะคะ วันนี้ก็มีพระเครื่องมาทั้งหมดนะคะ สี่สิบ รายการ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ สองร้อย บาททุกรายการนะคะ ปิดคู่นะคะที่ สามร้อย บาทนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ถ้าชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ สามารถแจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงนะคะ เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นพระสมเด็จรายการที่หนึ่งนะคะ ด้านหลังนะคะจะมีตัวยันอักขระนะคะ ด้านหลังจะมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สองนะคะ รายการที่สองนะคะเป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่สองนี่นะคะ ค่อยๆส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สองนะคะ ราคาองค์ละสองร้อยบาททุกรายการนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สามรายการที่สามนะคะ เป็นพระสมเด็จมีหน้ามีตานะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สี่ รายการที่สี่นะคะ ก็เป็นพระสมเด็จนะคะ ค่อยๆส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สี่นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้านะคะ องค์นี้จะมีเนื้อมวลสารนะคะ มีเนื้อมวลสารฝังอยู่ตรงหน้าอกแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นพระสมเด็จรายการที่ห้านะคะ นี่ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่หกนะคะ รายการที่หกนะคะ องค์นี้ก็เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะ ลองดูลองชมเนื้อผิวนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่หกนะคะนี่ มีรอยแตกรายงาด้วยนะคะ แบบนี้เลย องค์นี้นะคะเป็นรายการที่หกนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ องค์นี้จะมีโรยมวลสารนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ ถ้ารูปภาพไม่ชัดเจนยังไงนะคะ พี่ๆสามารถแอดไลน์นะคะ หาน้องได้เลย ขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่แปดนะคะ จะมีคราบลักนะคะ จะมีคราบรักติดนะคะ แบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่แปดนะคะ ส่องให้ดูให้ชมกันนะคะ ใกล้ๆทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ องค์นี้รายการที่แปดนะคะ ต่อไปรายการที่เก้านะคะ รายการที่เก้านะคะ เป็นพระ อันนี้จะเป็นสมเด็จขี่หนุมานนะคะ เป็นพระแบบหลวงพ่อปานนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่เก้านะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่เก้านะคะ ต่อไปรายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการนี้เนื้อผิวสวยๆเลยนะคะ เนื้อผิวแตกรายงานสวยๆเลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบนะคะ ด้านหลังนะคะ องค์นี้จะมีพญาครุฑนะคะ ด้านหลังองค์นี้จะมีพญาครุฑนะคะ ฝังไว้แบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่สิบนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ จะเป็นรูปหัวกะโหลกแบบนี้นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพวกมหาเสน่ห์นะคะ เหรียญแบบนี้นะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสองนะคะ เป็นพระปิดตาพังพการนะคะ เป็นพระปิดตาพังพการนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สิบสองนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สิบสองนะคะ เป็นปิดตาพังพการนะคะ มีรอยจานนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบสาม รายการที่สิบสามนะคะ เป็น หลวงพ่อสุดนะคะ วัดกาหลงนะคะ ปีหนึ่งเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ ปีหนึ่งเจ็ดนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะคะเป็นพระปิดตานะคะหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะองค์นี้นะคะมีเส้นเกศานะคะองค์นี้นะคะมีเส้นเกศาแบบนี้เลยนะคะเป็นรายการที่สิบสี่นะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบสี่นะคะด้านหลังมีตัวยันอักขระนะคะเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะคะเขียนหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สิบสี่นะคะต่อไปรายการที่สิบห้านะคะรายการที่สิบห้านะคะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะเนื้อว่านแบบนี้เลยนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบห้านะคะดูส่องเนื้อผิวให้ดูให้ชมกันใกล้ๆเลยนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สิบห้านะคะหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆสามารถแคปหน้าจอนะคะแล้วก็ทักไลน์หาน้องได้นะคะเพื่อที่จะได้พระที่ตรงนะคะตามที่เราคุยกันไว้เลยนะคะ ก็องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบห้านะคะต่อไปรายการที่สิบหกนะคะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะรูปหล่อนะคะองค์นี้รายการที่สิบหกนะคะส่องให้ดูให้ชมทั้งด้านหน้าด้านหลังกันแบบนี้เลยนะคะนี่นะคะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะรูปหล่อนะคะรายการที่สิบหกนะคะต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะเหรียญหลวงพ่อกันนะคะองค์นี้รายการที่สิบเจ็ดนะคะวัดพญาตการามนะคะจังหวัดอยุธยานะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะเป็น เหรียญเสมานะคะ ต่อไปรายการที่สิบแปดนะคะเป็นพระสมเด็จนะคะองค์นี้มีเส้นเกศานะคะเป็นพระสมเด็จที่มีเส้นเกศานะคะโรยไว้แบบนี้เลยนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบแปดนะคะองค์นี้เป็นพระสมเด็จนะคะรายการที่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะคะรายการที่สิบเก้านะคะอันนี้เป็นหลวงพ่อ หลวงพ่ออะไรน้องไม่มั่นใจนะคะ เดี๋ยวพูดผิดพูดถูกเนาะเอาเป็นว่าเป็นรายการที่สิบเก้าละกันนะคะองค์นี้นะคะด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ด้านหน้านะคะเป็นแบบนี้นะองค์นี้รายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะคะรายการที่ยี่สิบนะคะเป็นหลวงพ่อพรหมนะคะเป็นหลวงพ่อพรหมนะคะรูปหล่อนะรายการที่ยี่สิบนะคะส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ เป็นหลวงพ่อพรหมนะคะรายการที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะหลวงปู่ทวดนะคะรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะน้องส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ นี่นะคะเป็นเนื้อว่านนะคะพี่ด้านหลังมีรอยโรยมวลสารนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ วัดประดู่ชิมพีนะคะ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะคะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ เป็นหลวงพ่อโสธรนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นพระมหากษัตริย์ทั้งเก้าพระองค์เลยนะคะ เหรียญนี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ เป็นพระปิดตาหลังแบบนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ลองดูลองชมนะคะ องค์นี้นะคะ นี่เนื้อผิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะคะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ เป็นพระผงสุพรรณนะคะ เป็นพระผงสุพรรณนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญโชคเหนือดวงนะคะ หลวงปู่เวิร์นนะคะ องค์นี้นะคะ เหรียญโชคเหนือดวงนะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ หลวงปู่เวิร์นนะ เป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญนะคะ จุฬาลงกรณ์นะคะ เหรียญจุฬาลงกรณ์นะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ค่อยๆส่องให้ดูให้ชมกันนะคะ ด้านหลังนะคะ จะเป็นเหมือนคนขี่ช้างแบบนี้เลยนะคะ เหรียญนี้รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ เป็นพระปิดตานะคะ หลวงปู่โต๊ะนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อไปนะคะ เหรียญหล่อที่ระลึกปีสองสี่เจ็ดแปดนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะ นี่พยายามส่องให้ดูให้ชมเนื้อกันใกล้ๆนะคะ เป็นเหรียญหล่อนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบนะคะ เป็นเหรียญนะคะ หลวงปู่หมุนนะคะ รายการที่สามสิบนะคะ หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะคะ ด้านหลังเป็นพญาครุฑนะคะ แบบนี้นะคะ กับอันนี้น่าจะเป็นพระพรหมไหมคะ เป็นรายการที่สามสิบนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ องค์นี้จะเป็นเนื้อผิวออกสีดำนะคะ องค์นี้นะคะ เนื้อผิวจะออกสีดำๆนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ จะมี เขียนนะคะว่าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะคะ องค์นี้นะคะ ตัวยันเป็นตัวสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสองนะคะ เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบสองนะคะ รุ่นอรหันต์นะคะ จังหวัดระยองนะคะ องค์นี้นะคะ วัดแม่น้ำคูเก่านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสามนะคะ รายการที่สามสิบสามนะคะ องค์นี้นะคะ น่าจะเป็นพระคงไหมคะพี่องค์นี้นะ รายการที่สามสิบสามนะคะ ลองดูนะคะ เป็นพระองค์เล็กๆแบบนี้เลยนะคะ นี่แต่เนื้อผิวสวยเก่าเลยนะคะ มีคราบขาวแบบนี้ด้วยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสี่นะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ รูปหล่อพระพุทธชินราชนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบห้านะคะ รายการที่สามสิบห้านะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบห้านะคะ เป็นคุณแผนเหมือนคุณแผนเก่านะคะ นี่เป็นเนื้อมีคราบรักนะคะ เนื้อมีคราบรักนะคะ เนื้อผิวก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบหกนะคะ เป็นพระ หลวงปู่ทวดนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบหกนะคะ องค์นี้นะคะหลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่สามสิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ เป็นพระนอนนะคะ เป็นพระนอนนะคะ องค์นี้จะเป็นเนื้อผิวสีดำนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นหลังเรียบแบบนี้เลยนะคะ พระนอนนะคะ เนื้อผิวสีดำนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะคะ เป็นเหรียญนะคะ เหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ เหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ ปีพศสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ องค์นี้นะคะ วัดช่องแคเป็นรายการที่สามสิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเก้านะคะ รายการที่สามสิบเก้านะคะ เป็นหลวงพ่อกล้วยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อกล้วยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายนะคะ รายการที่สี่สิบนะคะ รายการสุดท้ายรายการที่สี่สิบนะคะ เป็นพระนอนนะคะ เป็นพระนอนนะคะ รายการที่สี่สิบนะคะ ด้านหลังนะคะก็เป็นหลังเรียบแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ องค์นี้นะคะ รายการที่สี่สิบนะคะ ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ พี่ๆสามารถแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ